เปิดบ้านคู่รักสุดหรูมารีเบรินเนอร์ กันเดอะสตาร์ เปิดข้างในบ้านหรู ยี่สิบ ล้านเลยล่ะค่ะ สำหรับหนุ่มกันนภัทรทุกซอกทุกมุมบนเนื้อที่ สอง ไร่ อยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วกว่า สิบ ปี สำหรับนักร้องประกวดจากเวทีเดอะสตาร์ กันนภัทรอินใจเอื้อ มาวันนี้จากการทำงานกว่า สิบ ปี ทำให้เขานั้นมีเงินเก็บอยู่หลายพันล้านเลยล่ะค่ะ เขาจึงได้นำเงินส่วนนั้นมาสร้างความสุขให้กับคุณพ่อคุณแม่ ให้กับคนในครอบครัว นั่นคือการสร้างบ้านหลังโต ที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งบ้านหลังนี้มีมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ หากใครเคย จำที่หนุ่มกันนั้นเคยบอกได้ว่า เงินที่ใช้สร้างบ้านหลังนี้มาจากลูกๆทั้งสามคน เริ่มสร้างไปเรื่อยๆนั่นเอง ใช้เวลากว่า สอง ปี และบ้านหลังนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะ นำความสุขมาให้ทุกคนในครอบครัว เมื่อมีเวลาว่างจากงานที่กรุงเทพ กันก็จะใช้เวลาตรงนี้กลับมาพักผ่อนที่บ้านของตัวเอง ล่าสุดในรายการสามแซ่บกะละแมกับม้าอ่อนนภา ได้บุกไปเยี่ยมบ้านของหนุ่มกันนภัทรที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะ พร้อมกับเปิดทุกซอกทุกมุมของบ้านให้แฟนๆได้เห็นกัน บ้านของหนุ่มกันนั้นหลังโตขนาดไหน และยังมีหวานใจคนสวยอย่างมารีเบรินเนอร์มาช่วยดูแลอีกด้วยค่ะ ช่างเป็นภาพที่น่ารักสุดๆไปเลย ด้วยกันบอกว่าตัวบ้านนั้นมีเนื้อที่เกือบหนึ่งไร่ ส่วนบริเวณรอบๆบ้าน รวมบ้านหลังเก่าแล้วมีเนื้อที่เกือบสองไร่ สร้างไปทั้งหมด ยี่สิบ ล้านบาท ใช้เวลาในการสร้าง สอง ปีกว่าๆ ค่อยทำไปเรื่อยๆ รอบบ้านนั้นก็เต็มไปด้วยต้นไม้ เพราะว่า คุณแม่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อในเรื่องของฤกษ์ดวงต่างๆ ปลูกต้นกระบองเพชรรอบๆ แหมช่างเป็นบรรยากาศบ้านที่มองเท่าไหร่แล้วก็ดูอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ